ทำบุญเกือบได้บาปนะครับ เมื่อเมื่อปล่อยเต่าหงายท้องลงน้ำก็ไปต่อไม่ได้นะครับ ในโลกออนไลน์มีการเผยแพร่เหตุการณ์นี้นะครับ อุตส่าห์พากันไปทำบุญ แล้วก็ซื้อเต่ามาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ แต่เกือบจะเป็นการทำบาปแทนนะครับ คลิปวิดีโอการทำบุญแบบช็อต feel นะครับ พร้อมกับแคปชั่นว่าเมื่อเราอยากปล่อยเต่า แต่ผิดพลาดทางเทคนิคสำหรับเหตุการณ์ทำบุญเกือบได้บาปในครั้งนี้นะครับ เกิดขึ้นที่วัดสามงามตำบลสามงามอำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐมนะครับ เมื่อผู้โพสต์แล้วก็ผองเพื่อนพากันไปทำบุญไหว้พระ แล้วก็ซื้อเต่ากับแม่ค้ามาปล่อยนะครับ เป็นไปตามความเชื่อ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต แก้เคล็ดเสริมดวงชะตา โดยเชื่อว่าทำให้ชีวิตยืนยาวเหมือนเต่านะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความผิดพลาดตอนปล่อยเต่า ตอนเทออกจากถังลงน้ำนะครับ น้องเต่าม้วนลังกาหน้าหนึ่งรอบ กลายเป็นเต่าหงายท้องไปต่อไม่ได้ ลอยน้ำท่ากันเชียงทำได้เพียงชูหัวชูขาประหนึ่งขอความช่วยเหลือว่านุชช่วยเราก่อน กระทั่งคนปล่อยก็ช่วยกันหาเสียม เอามาขวักน้ำนะครับ ให้เต่าเข้ามาใกล้แล้วก็พลิกตัวเต่าให้คว่ำลงในท่าปกติ ก่อนที่น้องเต่าจะว่ายน้ำไปอย่างรวดเร็วนะครับ โดยชาวเน็ตก็พากันแซวว่าผลจากการปล่อยเต่าในครั้งนี้เนี่ยทำนายชีวิตว่าท่านจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะครับ แต่ก็แก้ไขปัญหาเอาตัวรอดได้ เป็นงานทำบุญที่เกือบได้บาปนะครับ จากน้องแต่คืนสู่ธรรมชาติกลายเป็นผู้ประสบภัยแทนครับ